โอ้ ท่านนี่เด็กอีหยังก่อนนี่ โอ้
เจ้านั่นเขาคำ
ป้าศิลปินเขาที่ภาษาโอ้เดี๋ยวบอกให้สู้คิงสักก่อนเด้ออู้อู้
แน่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 เอ้ย
น่ะเห็นบอกว้า กล้องเดใช่ล่ะ
พูดพูดพันทายอยู่พันทายอยู่
เอาเอาให้เพิ่น มาพบปะน้องๆจักหน่อยเนาะ
ค่ะนะคะสวัสดีสำหรับน้องๆนะคะที่มานะคะ <laughs> ในค่ายพุทธบุตรของเฮาเนาะนะคะสำหรับข้าวทิพย์มือนี้นะคะรู้สึกดีใจที่นะคะเดี๋ยวมีโอกาสมาพบปะน้องๆนะคะแล้วก็ถือว่านะคะมารวมแสดงความยินดีนะคะกับน้องๆนะคะพุทธบุตรที่ผ่านระยะที่สามของเฮานะคะเมื่อนี้ขอบพระคุณนะคะสำหรับพระเดชพระคุณนะคะพระอธิการดรบุญชวน ธรรมโคสโกนะคะขอบพระคุณหลายๆที่ให้โอกาสข้าวทิพย์ Tidadin รวมถึงพี่ชายอีกคนหนึ่งนะคะอีลีแล้วเพิ่นอยากมาไอ้มนแค้นกันคูนนะคะแต่ว่าเพิ่นติดงานเนาะนะคะก็เลยว่าเดี๋ยวให้น้องสาวมาแทนมือนี้นะคะเอาเป็นว่าข้าวทิพย์มีผลงานเพลงมามอบให้น้องๆอยากฟังเพลงใดเสนอมาเด้อ <laughs> นะคะจากโรงเรียนใดแน่เนาะนี่ค่ะอยู่อยู่หลายจังหวัดศรีสะเกษมาบ่คะ
มีบ่ศรีสะเกษ
มามาอยู่ครับผมนี่แหละครับ
ค่ะ
ครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษมาสั้น
โอ้นะคะ
มาหาอำเภอค่ะ
ค่ะ
หาอำเภอ
หาอำเภอ
แม่มีปลาติวปลาติว
อำเภอใดแน่ค่ะ
ใส่ปลาติว
ปะติวค่ะ
อ่าสายมูลสายมูล กุดซุม
หลายหลาย
เลิงนกท่า ไทยเจริญ
ฮะ ใครก็คะ
สี่คนสี่คน
สี่คนไทยเจริญ
ค่ะนะคะขอบคุณหลายๆข้าวทิพย์นะคะเสนางคณิคมค่ะ
กีดแน่ๆนะเนาะ มา
นะคะขอบคุณนะคะพี่น้องชาว tidadinclub นำเด้อเพิ่นเดินทางมาตั้งกรุงเทพ
เออแฟนครับเพิ่นกลับมา
<laughs> นะคะอ่ะเดี๋ยววันนี้เอ่ยข้าวทิพย์มีผลงานเพลงมามอบให้น้องๆเฮาได้ฟังกันนะคะใครอยากมัวน้ำเอื่อยนะคะลุกขึ้นเต้นได้เด้อนะคะเอาเป็นว่ามาฟังเพลงแรกกันดีกว่าเนาะ
ครับปลาข้าวใหญ่ป่ะครับ
ค่ะ พ่อใหญ่บอก
อ่ะ